เริ่มแล้วนะครับ
เอาตักใส่แบบ
ครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นกินนะครับ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดในคลิปเป็นตาแซ่บเลยว่าสิลองซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่ง
กระปุกฟ้ากระปุกงามค่ะ
เฮ็ดเอาเอง หลักหลักวัตถุดิบมีหยังแหน่ อันนี้
น้ำมะขามเปียก
น้ำบักขามเปียก
มะเขือเทศผงชูรส
มะเขือเทศ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย
ตาลปี๊บ ตาลทรายแดงนะครับ
แล้วก็น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดอง
ครับ
เดี๋ยวตักให้
สิมาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเพราะว่า
เอา
ลูกชิ้นพากันซื้อมา อันนี้ก็สิมาเก็บผักชีไปกินกับนะครับ แล้วก็ไป
ผักชีจีน
เอารากผักชีไปใส่ให้มันหอมหอมเนาะ
แม่นค่ะ
ผักชีงามงาม
ผักชีจีน
ปลูกไว้อยู่คูสาครับ
ไปกินกับ แล้วก็ไปใส่น้ำจิ้มลูกชิ้นพร้อม
ผักชีจีน ผักชีลาว มีผักกินกับหลายอย่าง เอาหลายปานใดนี่เรา
เอาเนี่ยไปไปกินกับนะ ถ้ามากินกับก็แซ่บเด้อล่ะหอมๆ
แซ่บผักชีแล้วกินกับแซ่บ
แล้วมากับน้ำจิ้มเผ็ดๆนี่นี่แหละเนาะ ไปไปไป
น้ำจิ้มพริกเผาเฮ็ดเองนะครับ
เราสิลองหัดพาหัดเฮ็ดเบิ่งบัดนี้
คิดอยากกิน เห็น เห็นคลิป เห็นคลิปแล้วคิดอยากกินเลยอยากสิเฮ็ดน้ำจิ้มเองนะครับ น้ำจิ้มพริกเผา มื้อนี้อยู่นาครับ
เครื่องปรุง
อีกอย่างหนึ่งนะครับ น้ำกระเทียมดองครับ
น้ำกระเทียมดองก็ขาดบ่ได้เลยล่ะ สิเลือกก่อน
คั่วใหม่บ่
เอาใหม่เลย จั่งสาม
สิคั่วพริกเผาเอานะครับ
สิลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด เฮ็ด เห็นอยู่ใน YouTube นะ น้ำจิ้มน่ะ น้ำจิ้มลูกชิ้น เลือกเอาหน่วยแดงแดงมัน บ่ได้เอามาแต่บ้าน ใส่หลายโพด มันแซ่บ
อันนี้ก็ผักกินกับนะครับ
อืม ลองเบิ่ง เอาไปตัดก่อน ใส่ละถุงห้องมือกูใส่ละถุง คั้น คั้นน้ำ
คั้นนะครับคั้นบักเขือเทศ คั้นเอาน้ำมันนะครับ เราบ่มีเครื่องปั่นเราก็คั้นเอา
คั้นเอา คั้นจ้า ยานาง
พอบ่
อืม
อันนี้ก็น้ำมะเขือเทศนะครับ อ่า เอา เอามาหั่นแล้วก็มาคั้นเอา คั้นเอาน้ำมัน ที่จริงเขาปั่นครับ แต่ว่าบ่มีเครื่องปั่น
แต่ว่าเราอยู่นาเราบ่มีเครื่อง
อยู่นาบ่มีเครื่องปั่นก็เอามาคั้นเอา หลังจากที่คั้นเสร็จแล้วก็สิไปเคี่ยวกับน้ำจิ้ม แล้วก็พริกเผาที่สิเอาไปคั่วนะครับ รากผักชีนี่เราก็เอาไปใส่กันเดะเนาะ ตำบ่นี้ได้บ่
เดี๋ยว รากผักชีนี่ หั่นทุบก็ได้ดอก ทุบใส่ ใส่ให้มันหอม อืม ใส่ละ
ทุบๆนะครับ
ทุบๆให้มันแหลกแล้วก็ นี่ ลง อ่า น้ำมะเขือเทศเราแล้วก็ อืม คั่วบักพริกเด้บัดนี้ หม้อน้อยเอาไปไว้ไสล่ะ
ฮ้อนแล้ว
คั่วพอร่อนๆ พริกลงไป คั่วอย่าให้มันไหม้แรงเด้อค่ะ บ่ต้องให้มันไหม้แรง
คั่วมันหอมเนาะ มันสิได้เป็นน้ำจิ้ม
อืม
น้ำพริกพริกเผา น้ำจิ้มพริกเผา อืม
อืมเอา
เริ่มได้ที่แล้วครับ
ได้ที่แล้วค่ะ นี่ละเอาส่ำนี้ละเอาส่ำนี้เนาะอืม อืม ไปตำ แบ่งส่วนหนึ่งเอาไปตำส่วนหนึ่งตำเด้อค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้เป็นลูกนี่ล่ะเอาไว้ท่าโรยหน้ากัน ตำ บ่ต้องแหลกแรง
ตำหยาบๆนะครับ
ตำนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ อืมตำหยาบๆเด้อค่ะบ่ต้องแหลกแรง นี่ล่ะ เตรียมตัวข้างกระทะไป ใส่ไปนำกัน
พริกส่วนหนึ่งตำ ตำหยาบหยาบนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็สิไปโรยหน้า แล้วก็เราก็สิเอาไปเคี่ยวกับ อ่า น้ำจิ้มกับน้ำมะเขือเทศแล้วก็ปรุงรสครับ น้ำมะเขือเทศ โอ้ สีงามคัก
เนาะ
เป็นตากิน จั่งใดต่อบัดนี้
น้ำตาลทรายเด้ออันนี้สิเริ่มเฮ็ดแล้วเด้อบัดนี้โอ๊ตเอามีดมาเนี่ยโอ๊ตมีด
อืม
ไว้ปาดกระเทียมดอง
น้ำตาลทรายครับ
น้ำตาลทราย
เราไปเฮ็ดอิหยังนี่
เดี๋ยวไปใส่อันนั้นน่ะนะ
เอาส่ำนี้บ่
นี่ลองเบิ่งก่อน
ตั้งไฟให้ร้อนนะครับ
ตั้งไฟเลยใส่น้ำใส่น้ำเปล่า
น้ำเปล่าครับ
ใส่น้ำเปล่าใส่น้ำเปล่ารอให้มันอันร้อนก่อนเด้อค่ะ
รอให้น้ำร้อนนะครับ
รอให้น้ำร้อน
ให้น้ำร้อนน้ำเดือดก่อน
น้ำเดือดขึ้นใส่น้ำตาลปี๊บ
เอาน้ำตาลปี๊บมาละลายครับ
เดี๋ยวจั่งใดเบิ่งซิมเบิ่งเลยน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทราย
ตาลทรายแดงครับผม
คนให้มันแตกก่อนนะคะคนบ่
คน
อ่า
คนให้มันละแตกให้มันละลายก่อนนะครับ
ใส่น้ำมะเขือเทศ
น้ำมะเขือเทศครับ
นี่ค่ะใส่น้ำมะเขือเทศ
น้ำมะเขือเทศ
ที่เราปั่นไว้นะคะ
บดละเอียด เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ เคี่ยวไป เฮ็ดไป
เคี่ยวไปจนว่ามันเหนียวเลยค่ะ น้ำตาล เอ่ย น้ำมะขาม
น้ำมะขามเปียกนะครับ
สามช้อน
น้ำมะขามเปียกสามช้อนครับ
นัวผงนัวครับ
ผงชูรสครับ ตามใจชอบ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนมันเข้มข้นพู้นล่ะครับ
น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดอง
จักสามช้อนคือกันนะคะ เข้าหัวมันได้ยังไงเนี่ย
มันแตกแล้ว
ใส่หัวมัน ลองชิมดู มันจะคือได้ตอนนี้ คนมาค่ะคนคือวนไปค่ะเออ เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวให้จนมันเหนียวเลยค่ะ เคี่ยวจนเหนียว ที่นี่บ่ได้ใส่แป้งข้าวเหนียวเด้อค่ะ มันสิเหนียวให้มันเหนียวเองตามธรรมชาติค่ะบ่ได้ใส่แป้ง
อืม บ่ใส่แป้งเนาะ เพราะว่าเขาเจ้า ส่วนมากเขาเจ้าสิใส่แป้งเพิ่มความเหนียวเนาะ
แม่น ถ้าใส่แป้งมันก็สิเหนียวเหนียวดีคือกันแล้วแต่สูตร แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน แต่ว่าเราสิเคี่ยวให้มันเหนียวเองลองเบิ่ง พริกเด้อค่ะ พริกเด้อ
มีพริกครับ
พริกผง
พริกขั่ว เริ่มเหนียวแล้ว
เกลือ เกลืออยู่บ่ ถ้าบ่เปรี้ยวก็เอาไอ้นี่ใส่ก็ได้น้ำบักขาม
อย่างเผ็ดเลย
เผ็ดแรงติ
บ่เผ็ดนะครับ ใส่เกลือนิดนึงนะครับ เพิ่มรสชาติ
ถ้าบ่เปรี้ยวก็ใส่น้ำบักขามใหม่เด้อค่ะ
เติมน้ำมะขาม
จักสองช้อน
ถ้ามักเปรี้ยวใส่น้ำมะขามเพิ่มมัน
เปรี้ยวแรงบ่อ้วน
บ่ บ่เปรี้ยว
ชิม
เรียบร้อยเด้อครับนี่
นี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวใส่ถ่านก่อน ย่างลูกชิ้นต่อ
น้ำแล้วครับ น้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วครับที่นี่ นี่มาจัดใส่ถ้วยนะครับ
ใส่ผักชี ยอดผักชี
ผักชีโรยหน้าครับ โอ้ เป็นตาแซ่บครับ สีอย่างงามเลยว่ะ
ตำให้ค่ะ
ตักใส่ถ้วยเนาะ บ่ต้องตักใส่หมดเลยหรือว่าใส่หมดเลย
ใช่หมดแล้ว
โอ้เป็นตากินนะ เรียบร้อยแล้วครับนี่
งาม
เป็นตากินคัก บัดทีนี้สิเอาถ่านใส่ไฟครับ สิได้ปิ้งลูกชิ้น
นี่เนาะค่ะเนาะ ง่ายๆเลยนะคะ
อันนี้หลังจากที่เสียบเสร็จนะครับสิเอามา ย่างไฟครับร้อนร้อน
ลูกชิ้นอันล้างแล้วน่ะ ร้อนแหน่จักหน่อย
อืมเอาพอมันแบบร้อนร้อนนะ
ขี้ดินเหงื่อปลิว ไว้ทางพู้นบ่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันไหม้ค่ะ ย่างก่อนย่างก่อน อืมโอนร้อนร้อนจั่งสิเป็นตาแซ่บค่ะ
อืม
เห็นบ่ งามบ่ เอาใส่ถาดก็ได้
น่ากิน
เอาใส่ถาดก็ได้
น่ากินคัก
ทั้งหยุมผักใส่ทั้งถาด
เอาผักเอาต่อต่อแต่งจานก่อน อันนี้แต่งจานนะครับ ผักชีครับ เราเอาลูกชิ้นใส่สองจานก็ได้มั้ง
อืม
ย้านมัน อั่น เละใส่กัน ผักกินกับครับนี่ อันนี้เสิร์ฟไปเสิร์ฟแล้วนะครับ
โอนกุ้งนี่ เขาตำเอาบ่
อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กินกิน
เอานะส่ง
กินลูกอะไร
มาชิมให้นะ
มากินเขาสิท่ายอันนั้น
ได้หนูจะกินถ้าการกินไป
เอามาไหม
เอาเอานี่เขานะ
เอาออกหมดละ
พอกินมันก็สิคือโพด
ชิมให้นะ
เอา
มันก็สิเห็นท้ายเขากล้องเขามันจะมาติดหนวดติดเข้าอีก
มันจะมาจมลงเนี่ย จมลงในสงจมลงในเตะ
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาว่าเป็นน้ำจิ้มที่มันสูงมัน
มาเจ็ด ถ้ากินแล้ว กินกินกินไม่ยังกินบ่ได้มันกินหมดไม่ยังยาก
ไอ้สมจัดการ
เอา
กิน
แม่
จิ้มจิ้มเพื่อน
กินกิน
น้ำจิ้มแซ่บๆเลยเพราะมันสด
พวกลาปากแตกแทบจะกิน นั่นหรอ ปากแตกแตก
สวยน้อยพวดสวยจำเนี่ยพวดได้เบิด
อืม
มันมีเหลืออยู่หลายๆยิ่งย่างมาได้แล้ว แซ่บบ่ปะนิน
ได้บ่
แซ่บบ่ลูก
ยกพวกไป
เอาพวกไปแซ่บไปทางไหนแซ่บ
ไอ้เบิ้งให้ยกพวกเบิ้ง
แซ่บอีหลีน้ำจิ้มมันบ่คือจั่งอั่น
ดังพวกเก็บพวกเก็บ
เป็นยังไงลูก
สวยน้ำจิ้มมัน
น้ำจิ้มมันเฮ็ดเอาเองมันรู้สึกว่ามันสดอะ
ต้องเฮ็ดเป็นไม่ได้คือ
สวยหน่อย ลูกจิ้มใจก็น้ำจิ้ม
อืมย่างมันสิหอม
อืมอันนี้มันก็อั่นบักเขือเทศก็คั้นเอาเองก็ได้นี่
ถ้า ถ้าหมูมันทอดมันสิเป็นน้ำมัน
แม่นบ่
อีกแบบนึงอันนี้มันสิหอม
โอ้ยสวยน้ำจิ้มเลย
ย่างมันจะออกเป็นรสชาติแบบมันสิได้กินไหม กินย่างไหม
น้ำจิ้มมันแซ่บ
มันรู้ไปเหรอ
กินไอของทาน เอามาไปเจ้า
มันฟ้าของตัว ค่ะ เขาจะ
แม่นบอก
เอาตักใส่แม่ เฮ็ดใส่อันนี้ไว้ก็ได้
ลองกินแล้วครับแซ่บแซ่บหลาย เป็นตาเฮ็ดกินอีกเที่ยหนึ่งอยู่
เดี๋ยวใส่บักเขือเทศไหมก็ เฮ็ดไหมกับอันนี้เขาได้ใส่
เหลืองงามงาม เดี๋ยวสิไปให้เขาเจ้าอีก
ปลักนะ
นี่นะครับ ย่างเสร็จแล้ว สีเหลืองงามงาม อันนี้ไปฝากคนอยู่บ้านครับ
ขัวบักพริกไหมก่อน
นี่ก็ลาไปก่อนนะครับผมพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาหาแนวอื่นมาเฮ็ดอีก เจอกันใหม่ครับผมช่องสุขชีวาบ้านทุ่งครับ